จ้า ดูคักๆ นี่คือสัญลักษณ์ของธรรมชาติกับคนปรุงแต่ง ต้นไม้ตายยืนนี่คือธรรมชาติจ้า สร้างมา อาจจะไม่มีตรง แต่เขาก็จริงใจจะตายยืน ให้นกกาได้จับจ้า แต่เสาไฟอยู่ข้างหลังนั่นเป็นสิ่งที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้นมา คือเสาไฟแรงสูง เสาใหญ่นู่น ส่งไฟฟ้าแรงสูงมาจากแดนไกล ในเขตนู่นประเทศลาวแม่น้ำงึมนู่น เขาส่งกระแสไฟมาให้คนไทยได้ใช้ ก็คือซื้อมานั่นแหละแกเอ้ย จ้า แต่กี้แต่ก่อนยังไม่มี เพิ่งมามีไม่กี่ปีนี่ดอกเสาไฟ แต่ต้นไม้ตายยืนนี่มาแต่ดักแต่ไดแหละ <laughs> คือมาแต่ดักแต่ไดก็คือมาตั้งแต่นานโดนจ้า เกิดมาก็เห็นเลยว่าแต่ไปเด็กน้อยหลายคนจ้า ไม้ต้นนี้จักเกิดตั้งแต่ตอนไหน แล้วก็จักตายตั้งแต่เมื่อไหร่จ้า คือยังคงเป็นไม้ตายยืนที่มีความแข็งแกร่ง เขาเรียกว่าไม้เต็งจ้า อันนี้คือไม้เต็ง แต่ก่อนในทุ่งไร่ปลายนานี่จะเป็นไม้เต็งไม้รัง เขาจะชอบพูดกันว่า มึงจะยืนตายปานไม้หนองไฮปานนั่นนี่ ว่าอย่างนั้น อันนี้คือความเป็นจริง แต่ก่อนนี่ โอ้ ตายมากมายหลายต้นจ้ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คนเอาไปใช้สารพัดอย่าง ยังคงเหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละ ยังยืนยงคงกระพัน ให้เป็นสัญลักษณ์ว่าทุ่งหนองไฮ ต้นไม้ตายยืน เสาไฟแรงสูง มาเมื่อไรจะมาถ่ายรูปนี่ เอาไว้ให้พี่น้องได้ดูได้รู้ว่านี่คือจุดหนึ่งของอำเภอปักธงชัย คุ้มหนองไฮ หมู่ที่ 4 ตำบลโคกไทย อำเภอปักธงชัย บ้านนายสราวุธ ไร่นาอยู่ตรงนี้ ก็เลยมาจับเป็นสัญลักษณ์ให้พี่น้องเราได้ดู นี่คือทุ่งหนองไฮ ต้นไม้ตายยืน เสาไฟแรงสูงนี่แหละจ้า พี่น้องครับ